อ่าถ้าเราอันนี้
ขึ้นดอยนะกับ
เออถ้าเราแหล่งท่องเที่ยวเด้อเออเราอะไรมอขนาดนะครับเนอะโอ้แม่น้ำงามเนาะลูกโอ้ตรงนี้ฮะ โอ้โอ้เบรก โอ้สะพานนี่งามนะหลอด นะครับ เออเดี๋ยวจะเข้าซาฟารีเนอร์ อ่ามีโคมก็รมะอะไรอันนี้อย่างครับนะ ก็สุลต่าน เออหลอดมาแล้วครับเนอร์นี่นะครับ เมืองฮอยอันสวนสนุก
ตีนเห็นหรือยัง มาตีนเห็นไหม
วินวันเดอร์อีไหนเนาะ พอซ้ายพอขวาน้ำมันมอขนาดนะครับเนอร์ อ๋อเดี๋ยวเข้าซาฟารี
ลิงเสือหมีอ้วก
อ่าจะเข้าซาฟารีแล้วครับฟรี อ่าโอเคเดี๋ยวจะเข้าซาฟารีก่อนนะครับเอา เอาคุณหญิงน้อยไปแล้ว เอาซาฟารีครับเข้าซาฟารีก่อนเด้อเอามาอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ สาบกินจ้างมาเลย เอาละนี่ละไปละเริ่มละ เอาเนี่ยเอาไปไปขัดใจเร็วมุง ไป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 โอเค โอเค ดูสาวพนักงานโดยพนักงานสวย beauty beauty
I come from Thailand.
Thailand
อ่าสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Thank you อ่าเปิดบอกไทยแลนด์ก้าเนี่ยแม่นละไอ้น้องเขาก็บอกเอ้นะ เอาละ พร้อมหน้าพร้อมตาถ้าไผ่ไข่อ้วนกันนั่งพุดเดอร์ <laughs> อาดู เอเลน อ่าเออเอาละเอเลนไหนดิ เอเลนเอเลน
มีขนตาสองชั้น
เออ <laughs> คนตาหนู
เออเดี๋ยวตาโอ้ยเห็นไหมเห็นหงไหม
เออเอาโอเค ได้ขี่เหือครับ อ่าแล้วอันนี้นกอย่างโมครับนี่นะ หงส์ อ๋อนี่หงส์นะครับนะนี่นะ โอเค